อ่ะสวัสดีครับแม่หลุ่ยครับ
ค่ะหวัดดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามแม่หลุ่ยเนาะ
ค่ะ
เป็นโค้งสุดท้าย FC รอมื้อนี้ล่ะ มื้อสุดท้ายเลขออกเนี่ยแม่หลุ่ยแล้วแม่นนะ
ค่ะ
ล่าสุดงวดก่อนให้ตัวใดก็106
งวดก่อน
เลขไทยไหม
เออ
แม่นบ่
งวดว่างันงวดวันที่สิฮอดวันที่1เนี่ย
ว่าเลขไทยว่า16 หั่นน่ะ
อ๋องวด 16
โอ้16วันก็บอก160
บ้านเลขที่
160ออก 16เนาะ
เออ เลยบ่ตัดซื้อ
เออเนาะก็ถือว่าแม่นอีหลีนะครับสำหรับมื้อสุดท้ายเพิ่น
อืม อืม
มื้อนี้ก็มาตามให้พี่น้อง FC ขอมาเช้าๆกันตามแม่หลุ่ยให้เด้อตามแม่หลุ่ยเด้อเด้อซั่นน่ะ
รอบแม่นมื้อโค้งสุดท้าย
มื้อ สุดท้ายแล้วสิแม่นว่าซั่นน่ะ
FC ก็จอบว่าผู้ใดแม่นมื้อใดจังซี่นะเขาเจ้าก็
เนี่ยครับ เอามาตามแม่หลุ่ยคือเก่าล่ะเพิ่นเอาเสียงให้ไปหรือเพิ่นได้ตัวใดตัวใหม่
ก็เลยว่า
เดี๋ยวมาฟังกันเนาะ
เอาไปเสี่ยงว่าให้มันได้ตัวเดียวพะนะ จังได๋ยังฝันว่าเขาเด็กน้อยมาให้ก็เอาแล้วเนาะ
อืม
แต่ว่าผู้หญิงผู้ชายบ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่งบ่
บ่ได้เบิ่งเพจ
อืม
ก็เลยว่าฮือคือเอาแต่เด็กน้อยมาให้แต่คือบ่อยากได้แต่
น้อย
บ่อยากได้ก็เอาโลดพะนะ
เด็กน้อยผู้ชายมีหมู่ประมาณจักปีเลยทำได
โอ้ยน้อยอยู่ในอู่อยู่
ในอู่เด็กน้อยแดงนั่นนี่
อืม
ถ้าลก
ถ้าลกเนาะ
อืม
ถ้าลกนี่สิบ่ยากเด้
หนึ่งบ่
นะ
<laughs> ถ้าลก
ก็สิ13 14
เด็กน้อยบ่ทันได้ ใหญ่อยู่
37 713นั่นแหละทำเอาตำรามัน แต่ว่าเอาตัวไปเสี่ยงเลย
เอาไปเสี่ยงหมดนั่นแหล้ว
เด้อ
173บ่เด็กน้อย
เจ้าได้สามตัวตัวไหนเหรอ
วันนั้นได้579
579เนาะเออ
อืม
วันนี้579อาจจะเข้าก็ได้เด้อนะครับ
ผู้ลูกชายเลยว่าอั่นผู้อั่นฝันว่าเพิ่นตายนี่โทรมาว่าอั่นข่อยซื้อ14 41เด้อแม่เอาแม่ก็ฝันว่าได้เด็กน้อยเด้ว่าซั่น ก็เลยว่าอั่น ไปซื้อ36ให้ผมนำแหน่เด้อว่าซั่นมันว่า เอามันคือฝันเกี่ยวกันกับกูแท้หำว่าซั่น เอาอั่นข่อยก็ได้14 41ได้แม่เอาแม่ก็ฝันว่าเขาเด็กน้อยมาให้เด้ ว่าซั่นเว้ากันกับลูก
ผมบ่รู้ว่าผู้ชายผู้หญิงซื่อ
อืม
แต่ก็ตีได้เรื่อง
เด็กน้อยบ่แม่นแดงอีหลีเด้เด็กน้อยใหญ่เติบอยู่ป่วยอยู่ในอู่
13 14 เด้ ก็ประมาณปีขึ้น
อือบ่แม่นออกใหม่เด้ใหญ่เติบ
หัดคานหัดหยังเนาะ
อืม
เอาเลข
ก็เลยว่าเอาไปเสี่ยงเอาเพิ่นคือเอาเด็กน้อยมาให้คือเลขเฮาสิเข้าจั่งใดซั่น
เรื่องว่าแล้วเลขเจ้าเขาเราก็ได้หรือสิเป็นตัวใหม่แต่ว่าส่วนใหญ่แม่ตุ้ยไอ้แม่หลุยเสี่ยงแล้วมักออกตัวใหม่เด้แต่
อืม
ค่ะ
ว่าก็ตัวเก่าก็บ่ให้ทิ่ม
ตัวใหม่มันก็สิมี14 41ต้นตัวเนาะ
43แล้วตัวใดเจ้าฟัน
อือ
สามตัวเจ้า
สามตัว
เล็กน้อยขึ้นมาอีกหนึ่งน่ะ
เก้าเองเหรอ79เองเหรอ
579อันสามตัวนี่
579
อืออันเอาไปเสี่ยงก็อิหยังล่ะ
มันนี่เลขเสี่ยงเนาะจะมา14บ่ ข่อยมักตัวนี้บัดนี้
5 7 9
ผู้ลูกชายเลยว่าอั่นคันฝันเห็นเด็กน้อยมันก็เข้าเลขผมตัว ผมซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว14 41มันว่าจั่งซี้แหม
3 หน่วย 7
ก็ฝันได้ส่ำนี้ล่ะเอาซุมนั้นไปเสี่ยงเฮามีเลขเก่าเฮามี60มี73มี43เนาะ กับ579เนาะงวดเฮาลงเนาะ
อืม
ก็เลยเอาไปเสี่ยง
37ก็ต้องมีจอยก็มีหน่อยพอดีตัวเนาะใส่รถเนาะ
เออ ก็เลยว่าคันเลขสิเข้าก็ฝันว่ามีแนวใดบัดนี้ ได้เพิ่นแม่นได้เด็กน้อยเพิ่นบ่ได้ของอัน
อืม
ก็เลขสิเข้าเลยได้เด็กน้อย
เออมันเพิ่นเป็นได้เด็กน้อยนะ
ครับ
ก็เลขพอดีกับลูกชายโทรมาว่าอั่น
มักตัวใด
ข้อยก็ซื้อ14 41แล้วว่าซั่นว่า
อืม
มันก็ตามอันก็ตามมักติ โอ้ยยังมักตัวเก่าอยู่เดะนี่
ตัวใด
มักเลขกระซิบนี่แหล้ว79 79นี่แหละแต่ว่าก็
อืม79เนาะเอาตัวหนึงเนาะตัดให้กัน
เดี๋ยวมันสิออกตัวใดตัวละ
มา79บ่
มันบ่เคยมาแหม
97เอาบ่57เอาบ่
ฮะ
57บ่มากันบ่
มันสิบ่หลายตัวโพดบ่
มันหลายตัวเนาะเอา
อันตัวมาใหม่ก็14ก็มักอยู่เด็กน้อยเพิ่นเอามาให้เนาะ
อืม ตามนี้นะครับบ่หลายตัวดอกนะครับอันนี้บ่ได้ตีซื้อดอก เพิ่นได้มักเลข เน้นเพิ่นเลข ฟันเป็นตัวเนาะ
เพราะว่ามันบ่เคยได้มาหา79เลยเอาไปเสี่ยงเบิ่ง
579
ฝันว่าอั่น เลขสิเข้านั่นน่ะให้มันมีแนวใดซุเที่ยมันสิได้เป็นของแม่นบ่
อืม เออ
บัดนี้เขาจั่งได้เอาเด็กน้อยมาให้ซั้น ก็เกิดขึ้นเอ้า จั่งใดจั่งว่าเด็กน้อยคือบ่ได้สิ่งได้ของคันฝันว่า
โอ้ ในฝันเขาให้อุ้มเอาเรื่องอยู่ในเป
เขาบอกว่าเจ้าเอาเด็กน้อยบ่ยายโอ้ยคือบ่อยากได้แท้ บ่อยากได้อั่น เอาโลดว่าซั่นเอาโลดก็ไปส่องเบิ่งนำเขาอยู่แต่ว่าเขาใส่อู่มาให้เราใส่เปมาให้เรา
อืม อืม
อู่สมัยเก่านั่นน่ะ
เปเนาะ
ก็เลยว่าเอ้าคือเป็นจั่งซั้น ก็เลยว่าเอามาให้เอามาให้ก็เลยว่าโอ้เอาไว้หั่นล่ะ
ก็บอกเนี่ย
สิลงไปเอาดอกก็เลยลงมาเอานะ เอามาเอาอั่นบ่เอาไว้บ้านเลขที่เจ้าของแล้วมาแม่ใหญ่มันบ่ออกดอกว่า93
อืมให้อยู่บ้านไหมไง
เออเอามาอยู่นี่มาเอาอยู่เรือนแม่ใหญ่บ่ได้เอาอยู่เรือนเจ้าของ
อืมเลข93
เออมันบ่ค่อยออกดอก
เลขราชินีเนาะย่านตัวแถวซาซะ
เออ
เอาบ่ได้มักกระซื้อ
ก็เลยว่าเอ้าคือเอาไปไว้เรือนแม่ใหญ่วะเอาไปไว้ก็มาเอาโลดข้อยให้เจ้าแล้วล่ะมันว่าจั่งซั้นเนาะ
อืม อืม
ก็เลยมาเอาเด็กน้อยนั่นล่ะบ่อยากได้เดะยังเอา
อย่าเขียนก็สิหลายปัญหาเนาะหรือสิเอา
บ่ส่ำนั้นล่ะเอ้าก็
เออ
FC ได้ยินก็แล้วแต่ FC สิพิจารณา
39เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเอาก็เฮาก็เอาอยู่แล้วเฮาก็ได้อยู่แล้วล่ะ
ก็ซื้อได้เพราะอะไรมันมาเอา39เนาะ
อันใดอันวันสำคัญนี่บ่
เออวันอายุมาที่นี่นะโอ้องค์พระพันปีหลวงเขาเนี่ย
ดีมันก็ว่าสิซื้อ36ตัวเดียว เป็นหมดเงินหลายเด้ร้อย
เด้อ 36มันก็กลับหัวได้เออแม่นอยู่
200คูณ 200 พุ่นแม่นว่า
36อย่าลืมถิ่มเด้อเนาะ
มันไป
เที่ยวได้
มันว่าจั่งซี้ล่ะแต่ว่าก็แล้วแต่ FC สิเชื่อบ่เชื่อ มันว่ามันไปนั่งอยู่วัดมันไปเฮ็ดทำงานอยู่วัดลูกชายไปเฮ็ดสติกเกอร์
อืม
มันเลยว่าคันผู้ขาสิมีดวงให้ผู้ขาเหลียวเห็นเลขนี่เด้อพะนะมันเลยเหลียวเห็นตัวเดียว36พะนะ มันว่า
อืม
แต่ว่ามันเป็นเลขของลูกชายเด้
เนาะฝากแนวซั่น แล้วก็โชว์เทียเลยเนาะ
บ่ เพราะว่ามันว่ามันอธิษฐานมันขอ
ก็จำได้เทื่อนึงเกี่ยวกับไผล่ะเกี่ยวกับในหลวงหรือเกี่ยวกับพระที่นี่บ่รู้ องค์ใดบ่รู้ งวดนั้นคนเล่นบักคักเลยแต่ว่ามันบอกตัวกลับ
ก็เลยว่าเพิ่นแต่เก่าเอาเด็กน้อยมาให้มันสิเอามาให้เรือนเอื้อยเด้
อืม
บัดนี้ยังไงเอามาให้เรือนยายก็นำมาเอาคือเก่าล่ะวะเพราะว่าเพิ่นให้แล้ว
อืม
นำมาเอาเด็กน้อยเอาอยู่ดอกคันให้เลยว่าจั่งซี้
ครับ เอาไม่รู้ยังจะนำตัวเก่าเด้อนะครับ579เนาะ ส่วนเอาไปเสี่ยงฟันเด็กน้อยเนาะบ่รู้ว่าผู้ชายผู้หญิง
บ่รู้จักว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงแต่ว่าได้เอานำเพิ่นอยู่
เนาะ ตามตำราเขาจะตี731หรือ713นี่ล่ะ
อืม
นะครับบ่เลยก็ ว่าอัน31มันสิออก1ย่างเนาะ13 เนาะก็เลยลงเป็น317เด้อนะครับเลขน้อยๆ
อืมอืม
ก็เลยตัดให้31
อืม
17 37เนาะ
อืม
อันนี้คือบ่รวยตีเด้อนะครับ
มันก็เข้ากันตัวแม่ยายจ้อยก็เก็บเห็ดมาให้เทิงผัวเทิงเมีย 73 แม่นบ่
เห็นว่าล่ะแม่นนะครับ
เออ
ว่านี่ หมอรวยก็เลย
แต่ว่าโดนแล้วเด้ฝันบ่ได้ฝันว่าเขาเด็กน้อยมาให้ งวดนั้นก็ถือแม่นบ่ 41งวดนั้นมันออก
แม่น แม่น
งวดนั้นเราฝันว่าเขาเด็ก
แม่รวยมัก 14เนาะกับ79ลูกชายเพิ่นไปเฮ็ด อยู่วัดเพิ่นอธิษฐานขอเห็นเลขก็เห็นเลข36เด้อนะครับตัวแดงจึ้งครึ่ง นะพี่น้องนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะให้โชคให้มานำแม่ลุย เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
มันเลขบ่หลายตัวเด้อนะครับอย่าว่าหลายตัวเพราะว่า 137 เนาะ
เป็นโลกมาย้ำตัวเก่าซื่อๆว่าติ
เออหมอรวยผู้ตี
อืม
ประมาณนั้นหมอรวย137ก็แล้วแต่
อืม
อะไร14 79 36ซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ
กับเลข3ตัวเล่า579เด้อนะครับ ถือว่าชัดเจนเนาะเลขตัวเลขเนาะ
ค่ะ
พอ137นี่มันเลยตีตามอันนั้นซื่อ
มันหัวก็ฝันว่าได้เด็กน้อยได้โดนแล้วเดะนี่
มัก14แน่นี่
นั่นแหละไม่ตีมา 14เนาะ
เพราะว่าฝันบ่เคยบ่โดนแล้วเด้หัวก็เขาก่อนสิเอามาให้งวดนั้นก็ฝันว่าได้เด็กน้อยแม่นบ่ไปบอก
อืม
หมอรวยแต่เช้าหมอรวยบ่ซื้อแม่นเอื้อยได้ผู้เดียวงวดนั้น
เออสิกี่ซี่เนาะ
เออไปสวยๆเด้จะว่า3โมงเลยจั่งใดเสด็จขึ้นเขาเด็กน้อยมาให้ บ่จักเพศคือกัน เออมันต้องออกตัวนี้ล่ะพะนะ
14เนาะเอาอีหลีเนาะ
เออก็เลยเอา
เอาสิว่า 14
ได้ผู้เดียวแล้วงวดนั้น
ไม่ใช่ว่า14นั่นเด้อ
ยังว่าก็จั่งใดยังฝันโดนแล้วเด้หัวก็
เนาะฝันแบบเก่าอยู่เด็กน้อย
เขาเอาเด็กน้อยมาให้นี่ โดนคักหัวก็พ่อนี่ล่ะ
แต่สิมีแต่ฝันแบบนี้เนาะจำได้อยู่
มีแต่ว่าเออคันเลขสิเข้าได้เป็นของ เขาซื้อของมาให้อันนี้จั่งใดจั่งว่าเอ้าขอเด็กน้อยมาให้เจ้าเอาบ่ งวดนั้นก็คือกันเว้ากับหมอรวยว่าบ่อยากได้ก็ได้เอาคือเก่างวด
แม่น
เออเอาอยู่ดอกว่าซั่น
งวดนี้เอาบ่นี่
เอา
นะเขาแล้วพี่น้อง
บ่อยากได้หยังเอา
นี่
เขาแล้วพี่น้องตัวใดตัวหนึ่งเรียกเอาเด้อนะครับ
เอาได้ละเอาอยู่ในนี่ล่ะ
เอาอยู่แต่ว่าโอ๊ยคือบ่มักแต่เด็กน้อยหั้นว่าอยู่หั้นเอา แต่ว่าแปลกมันบ่เอาไว้เรือนเฮามันเอามาไว้เรือนยายนี่ล่ะ
เด็กน้อย เด็กน้อยแสดงว่าไก่ตี3113กับ14เนี่ยหลายเรียง
เด็กน้อยพอตาฮักนี่ล่ะบ่แม่นออกใหม่เด้ใหญ่
เรียกเด็กน้อยมันบ่มีตัวใดเนาะ
ค่ะเด็กน้อยก็มีแต่
เติบอยู่ ยังบ่ทันได้ย่างเป็นดอกอยู่ใน
หนึ่ง
111
อู่อยู่
หนึ่งหนึ่ง
<laughs> มันสิหลายตัวเอาตามนี้ละ
เด็กน้อยย่างทันเป็นอยู่ในเปอยู่แต่ว่าใหญ่เติบอยู่
ครับ
ยังบ่ทันได้ย่าง โอ้ยเฮาบ่มักเด็กน้อยแฮ่งได้เอาเนาะซั่นดอกเว้า
นะตามนี้เนาะ
เอาก็เอาว่าซั่น
ก็สรุปเด้อนะครับ สรุปว่าแม่หลุ่ยนะครับเพิ่นฝันนะครับ79แต่ที่แรกๆเนาะ เพิ่นเลย เอาไปเสี่ยงนะครับ ว่าพอมาเสี่ยงเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าได้เด็กน้อยเนาะ เอามาให้แต่ว่าเป็นอยู่ในเปนะครับ เด็กน้อยก็บ่แม่นแดงก็สิประมาณ หัดคานเนาะนะครับ
นั่งอยู่แล้วล่ะ
นั่งอยู่แล้วเนาะ เพิ่นก็เลยเอา
แต่ว่าหั้นบ่ฮู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายบัด
ครับเพิ่นเลยเอามาตีว่า14เนาะ เพิ่นยังมาเก็ตเก่าคือเก่านะครับลูกชายเพิ่นไปอธิษฐานขออยู่โบสถ์ได้36เนาะ
ตัวเดียว
ส่วนอัน317นี่บ่ได้ตีให้เด้อนะครับตีให้31 17แล้วก็37เด้อนะครับ ตีตามทนายฝันเนาะ เอาตามนี้เด้อนะครับผู้ใดมักแม่หลุ่ยก็ เลข579 14 79แล้วก็36แค่นี้นะครับเลขเพิ่นเนาะ
ให้ FC โชคดีนำโลดเนาะ
ส่วนมาเลยตีให้ก็มักกันต้องซื้อมามักกันแล้วไปเด้อนะครับให้โชคให้มานำแม่หลุ่ยเด้อนะครับในวันนี้เฮงๆปังลำรวยสุขทุกคน สวัสดีครับ